อ่าแผนกขนแผนกขน เบิ่งเด้ออีหลาน้อยสิเอาไปไว้ใส่ โอ้ยเก่งขนาดเลยผู้น้อยๆ ขับรถพ่วงได้เก่งเก่งเก่ง ไปตามไปดูสิ ว่าลูกจะเอาไปไว้ไหน พูนมองไว้แผนกเก็บบัดนี้ สวัสดีค่ะ คลิปนี้พามาเบิ่งวิธีการอัดเฟียงเด้อพี่น้องเด้อ อันนี้ก็บ่เคยเห็นจักเทื่อคือกันก็เลยมาเฮ็ดคลิปให้พี่น้องเบิ่ง ก็สิมีหลายคนที่บ่เคยเห็นวิธีการอัดเฟียง ก็สิมีรถมีเครื่องอัดตามที่เห็นในคลิปนี่ล่ะค่ะ เนี่ยตัวนี้ก็สิมี เฟียงที่อัดแล้วนี่ก็สิมีเสือก มีเสือกมัดออกมาพร้อมนี่อันนี้คือก้อนหนึ่ง ราคาค่าอัดกันทุกมื้อนี้เพิ่นอัดกันก้อนละสิบห้าบาท เดี๋ยวสิพาย่างไปเบิ่งอยู่ตรงที่เพิ่นโกยเฟี้ยงเขาในรถ นี่ก็สิมีซอยกัน เฟี้ยงที่อัดนี่ก็คือเฟี้ยงที่ สีเขาแล้วกองไว้เป็นกองนะพี่น้อง สวัสดีค่ะ คลิปนี้พามาเบิ่งวิธีการอัดเฟี้ยงเด้อพี่น้องเด้อ อันนี้ก็บ่เคยเห็นจักเทื่อคือกันก็เลยมาเฮ็ดคลิปให้พี่น้องเบิ่ง ก็สิมีหลายคนที่บ่เคยเห็นวิธีการอัดเฟี้ยง ก็สิมีรถมีเครื่องอัดตามที่เห็นในคลิปนี่ล่ะค่ะ เนี่ยตัวนี้ก็สิมี เฟี้ยงที่อัดแล้วนี่ก็สิมีเสือก มีเสือกมัดออกมาพร้อมนี่อันนี้คือก้อนหนึ่ง ราคาค่าอัดกันทุกมื้อนี้เพิ่นอัดกันก้อนละสิบห้าบาท เดี๋ยวสิพาย่างไปเบิ่งอยู่ตรงที่เพิ่นโกยเฟี้ยงเขาในรถ นี่ก็สิมีซอยกัน เฟี้ยงที่อัดนี่ก็คือเฟี้ยงที่ สีเขาแล้วกองไว้เป็นกองนะพี่น้อง นี่ออกมาอีกแล้วพี่น้อง นี่ออกมาอีกแล้วคอยออกมาก็สิมีระบบตัดเสือก นั่นหล่นมาแล้วหล่นแล้ว อันนี้ก็คือมัดที่สอง เดี๋ยวสิพาพี่น้องไปเบิ่งฟังทางเพิ่นโกยใส่เด้อ รถที่ใส่ก็สิเป็นรถไถแต่ว่าพ่วงได้เครื่องอัดเฟี้ยง จะพาย่างไปเบิ่งทางพุ่น รถไถอเนกประสงค์ใส่ได้ตั้งใส่ได้หลายหน้าที่เนาะนี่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 เป็นจังซี่พี่น้อง ก็สิเป็นฟันเฟืองเป็นล้อหมุนเกี่ยวเข้าไป ก็สิใช้แรงงานคนในการ บัดเฟียงเข้าไป ในล้อหมุนในวงล้อข้างใน ก็สิส่งต่อกันมาก็สิหลายคนซอยกัน โกยเฟียงส่งต่อกันมาส่งต่อกันมา ล้อหมุนก็สิหมุนเอาเฟียงเข้าไป พาพี่น้องมาเบิ่งบางคนก็สิบ่เคยเห็นเนาะ ผู้มาเฮ็ดคลิปอยู่นี่ก็บ่เคยเห็นจักเทื่อก็เลยมาเฮ็ดคลิป หลังจากเกี่ยวข้าวแล้วแล้วก็สิต่อเฟียงเฮา เฟียงข้าวฟางข้าวต้นข้าวเฮาเนาะพี่น้อง ก็สิอัดให้มันเป็นก้อนเอาไปใช้ประโยชน์ได้หลายๆอย่างเด้เอาไป เพาะเฮ็ดเชื้อเห็ดก็ได้เอาไปเลี้ยงวัวส่วนมากเพิ่นก็เอาไปเลี้ยงวัวเลี้ยงควายกันนั่นล่ะ เครื่องจักรทุกมื้อนี้ทันสมัยขึ้นหลายหลายอย่าง เป็นเครื่องทุ่นแรง แต่ก็ใช้แรงงานคนในการโกยอยู่ ถ้าอัดแบบย่างนำไร่นา คันมีต่อเฟียงต่อข้าวอยู่นำไร่นา เราก็สิบ่ได้ใช้แรงงานคนหลายปานนี้ เดี๋ยวพาไปเบิ่งบัด มัดเฟียงออกมาอีกเทื่อนึงเนาะพี่น้องเนาะ คือแล้วแล้วหนึ่งก้อน สิมีข้างในก็สิมีระบบเสือก มีหม่องใส่เสือก <laughs> ข้ามาเบิ่งใกล้ๆเลยชนิดเผาขนเลย นี่มัดเฟียงก็สิค่อยๆถอยออกมาเรื่อยๆถอยออกมาเรื่อยๆก็สิมีเสือกมัดออกมาพร้อมพี่น้อง มีเสือกมัดออกมาพร้อม พามาเบิ่งแบบชนิดเผาขนใกล้ๆเลย กลไกก็มีหลายอย่าง บางอย่างก็อธิบายให้ฟังบ่ได้เบิ่งตามภาพเอาเด้อพี่น้องเด้อ เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งบัดอันก้อนเฟียงที่อัดแล้วแล้วบัดนี้ แล้วแล้วอัดแล้วแล้วก็สิออกมาเป็นก้อนแบบนี้แหละพี่น้องก้อนละเท่าๆกันได้นี่ เนี่ยก้อนละเท่าๆโอ้หนัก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  เฮ็ดเป็นหมองนั่งก็ได้ อ่าอันนี้หนึ่งก้อนนี่ก็หนึ่งก้อน เอาใส่รถสามล้อพ่วงเฮาเอาไปเก็บเลยบาทที่บาทนี้ อ่าแผนกขนแผนกขน เบิ่งเด้ออีหลาน้อยสิเอาไปไว้ใส่ โอ้ยเก่งขนาดเลยผู้น้อยๆขับรถพ่วงได้เก่งเก่งเก่ง ไปตามไปดูสิ ว่าลูกจะเอาไปไว้ไหน พูนมองไว้แผนกเก็บบัดนี้ เอาไปไว้ในคอกงัวคอกงัว พ่อตาก็พ่อตาสิเป็นคนเลี้ยง สิเป็นเลี้ยงสิเป็นคนเลี้ยงก้อนเฟียง เพิ่นเลี้ยงงัว ส่วนมากคนที่เพิ่นเฮ็ดนาเพิ่นสิเลี้ยงงัวไปพร้อม อาศัยว่า เฟียงที่หลังจากที่เฮาเกี่ยวข้าวออกแล้วก็บ่ได้เสียทิ้งก็เอา ให้มันเกิดประโยชน์คืออัดมาไว้ถ้าเลี้ยงงัวเลยป้าตาสะออนแท้คุณพ่อพุ่นน่ะ งัวสิอยู่หม้องใดล่ะพ่อจ๋า งัวบ่ให้อยู่เลยบ่ <laughs> ให้เฟียงอยู่แทนบ่ <laughs> เอ้ยกองเฟียงอยู่แทน แต่ก่อน เพิ่นอันแต่ก่อนบ่ทันได้อัดเฟียงเพิ่นกะเป็นหมองไว้ให้เป็นหมองไว้งัวเป็นหมองผูกงัวยามมื้อคืน บัดนี้อัดเฟียงแล้วแล้วเพิ่นก็เอาเฟียงมาเก็บนี่งัวจักเพิ่นสิเอาไปไว้ไสบูบาดทีนี้พาพี่น้องมาเบิ่งวิธีการอัดเฟียง แต่ก่อนบ่มีดอกพี่น้องแต่ก่อนบ่สิกองไว้กองไว้แล้วก็ให้งัวไปไปกินเองเลยงัวย่างไปกินเองมาอีกแล้วคือไวแท้ มาอีกแล้วสองก้อนไวขนาดเลย อ่ามาคุณตา โจมลงมาโจมลงมา หนักเด้อพี่น้องเด้อหนักเพราะว่า ยังมีความชื้นอยู่เพราะอ่าหัวก็สิเกี่ยวได้ประมาณจักอาทิตย์หนึ่งนี่ล่ะ เกี่ยวได้จะประมาณจักอาทิตย์หนึ่ง ก็ ยังมีความชื้นในจักหน่อยก็สิมีน้ำหนักเติบ อ่าพาพี่น้องมาเบิ่งพ่อหอมปากหอมคอ วิธีการอัดเฟียงจ้าวิธีการการอัดเฟียง พาพี่น้องมาเบิ่งพ่อหอมปากหอมคอวิธีการอัดเฟียงเก็บไว้ถ้าใส่ประโยชน์ ประโยชน์หลายนอกจากเอาไว้ให้งัวกินแล้วยังใส่ประโยชน์ได้หลายอย่างเฮ็ดเป็น ที่อ่าหัวเชื้อหมักเชื้อเห็ดเชื้อหยังก็ได้ ประโยชน์หลายอย่างอยู่เด้อพี่น้องเด้อเฟียงอัดเฟียงอัด แล้วเจอกันคลิปหน้าเนาะพี่น้องเนาะ คลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ล่ะ สวัสดีจ้า